สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับวันนี้ก็จรมาที่วัดสุวรรณารามอีกครั้งหนึ่งนะครับท่านผู้ชมครับ เนื่องจากที่อุโบสถแห่งนี้นะครับเป็นอุโบสถที่มีพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ คือหลวงพ่อ พุทธสุวรรณบวรรังสีนะครับ ซึ่งเป็นพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ครับท่านผู้ชมครับ เราก็จะมากราบขอพร ท่านหลวงพ่อครับ
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควตังอภิวาเท สวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ
ครับนี่ก็คือ พระพุทธรูปที่เชื่อกันว่าศักดิ์สิทธิ์นะครับที่สามารถปกปักปกป้องผองภัย ให้กับพวกเราได้นะครับถ้าท่านอยากจะมากราบมาไหว้ขอพร ครับผมก็ มากราบขอพรได้นะครับ ท่านเป็นพระพุทธรูป
เปิดไว้ครับ
อ๋อครับผม อ่าก็เป็นพระพุทธรูปที่สวยงามครับท่านผู้ชมครับ เราไปดูไปชมใกล้ๆนะครับแล้วก็มีคาถาด้วยนะครับท่านผู้ชมครับ มีทางขึ้นไป ปิดทอง นะครับ ขอพร ท่านหลวงพ่อได้ด้วยนะครับท่านผู้ชมครับ อ่าแล้วก็มีคาถาบูชาด้วยนะครับท่านผู้ชม อ่ามีคาถาว่า อยู่ไกลจอหน่อยหนึ่งนะครับท่านผู้ชมครับ ว่าคาถานะครับว่า ตั้งนะโมสามจบก่อนแล้วก็อิเมหินานาสการเรหิอภิปูชิเตหิ ทีคายุโกโหมิอโรโคสุขิโต สิทธิกิจจังสิทธิกัมมังปิยังมะมะ ประสิทธิลาโภชโยโหตุสัพพทา พุทธสุวรรณบวรรังสี อภิปาเลตุมังนะโมพุทธายะนะครับนี่ก็คือคำ บูชาหลวงพ่อ พระพุทธสุวรรณบวรรังสีครับท่านผู้ชมครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ คลิปของเราก็ขอน้อมเอาคุณ ความศักดิ์สิทธิ์ของท่านหลวงพ่อจงไปปกปักรักษาท่านผู้ชมทุกท่าน ให้โชคดีมีชัย มีความสุขด้วยกันทั่วหน้านะครับ สวัสดีครับ